เอาละครับก็กลับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับแล้วก็มาอยู่กับเกม3ก๊กกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็จะมาต่อ mission ที่ 8 ต่อเนื่องกันเลยนะครับ มีชื่อว่ายุทธการที่ภูเขาเทียหยงนะครับจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับไป เนื่องจากความพยายามของซือมาซูนะครับกองกำลังวุยก๊กที่ล้อมรอบเนี่ยสามารถเอาชนะกองทัพง่อก๊กที่ปราสาทเหอเฟยได้สำเร็จ แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับจูกัดเก๊กแห่งง่อก๊กเนี่ยถูกลอบสังหารโดยคนทรยศที่อยู่ในกลุ่มของเขาเองนะครับ การเสียชีวิตของจูกัดเก๊กนะครับซึ่งเป็นผู้ชักนำสงครามที่ใหญ่ที่สุดครั้งนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของง่อก๊ก การต่อสู้ไปกลับมาอย่างต่อเนื่องนะครับแนวรบระหว่างวุยก๊กและง่อก๊กเนี่ยต่างฝ่ายก็เคลื่อนทัพมาทางทิศตะวันออกเพื่อทำศึกกันอีกครั้ง ในขณะเดียวกันนะครับทางทิศตะวันตกเนี่ยเกียงอุยผู้นำแห่งจกก๊กครับได้จับมือร่วมเป็นพันธมิตรกับง่อก๊กและกลับมาบุกโจมตีวุยก๊ก ในการตอบโต้ครั้งนี้นะครับซือมาซูได้มอบหมายให้ซือมาเจียวเนี่ยนำกองทัพไปรบครับและสั่งให้เขาเนี่ยโจมตีพวกมันในทันทีตอนนี้ซือมาเจียวเนี่ยรับมือกับกองทัพทหารของจกก๊กนะครับที่ภูเขาเทียหลงเขาต่อสู้ดิ้นรนอย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อป้องกันแนวราบไว้เมื่อรู้สึกตัวอีกทีนะครับเป็นผลให้กุยหวยเนี่ยค้นพบว่าตัวเองนั้นอยู่ตามลำพังภายในค่ายนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นไปไหน ซือมาเจียวตัดพ้อครับถึงการขาดประสบการณ์ของเขาอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยกุยหวยให้ได้ เมื่อพิจารณาถึงความคิดเห็นเหล่านี้นะครับแต่กลับกันเนี่ยกาอุ่นกลับมองดูสนามรบครั้งนี้อย่างใจเย็น แม่ทัพผู้กล้าหาญอย่างจงโหยครับและเต็งหงายกำลังจะแสดงจิตวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขาที่ภูเขาเทียหลง มาครับผมขอเลือกเล่นเป็นคนนี้แล้วกันนะครับจงโหยนะครับขวัญใจแม่ยกทั้งหลาย เขาเนี่ยปรากฏตัวมาครั้งแรกใน Dynasty Warrior ภาค 7 นะครับ ปรากฏตัวมาไม่ทันไรก็ได้รับความนิยมแซงจูล่งไปเลยนะครับตอนนั้น ก็คือจูล่งเนี่ยตั้งแต่ภาค 2 จนมาถึงภาค 6 นะครับ ความนิยมของเขาเนี่ยก็นำโด่งเลย แต่ว่าพอมาถึงภาค 7 เนี่ยการปรากฏตัวของจงโหยนะครับ ก็แซงจูล่งเป็นอันดับหนึ่งไปเลยนะครับ ก็มันจะเป็นเว็บบอร์ดของญี่ปุ่นนะครับที่จะให้สาวๆเนี่ยเข้าไปโหวตความนิยมของ ตัวละครชายใน Dynasty Warrior ครับว่าผู้ชายในอุดมคติของผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็เป็นจูล่งกันหมดเลยนะครับแต่พอมาถึงภาค 7 นี่ พอจงหวยเขาปรากฏตัวมาปุ๊บเนี่ยผู้หญิงเขาเทใจไปให้จงหวยหมดเลยนะ ก็ถือว่า จูล่งเนี่ยรั้งตำแหน่งได้ไม่นานจริงๆนะครับเนี่ยโดยภารกิจในการปลดล็อกดาวน์ในครั้งนี้นะครับก็คือเราอย่าให้กุยหวยเขาตายนะครับ คือในภารกิจเนี้ย ซือมาซูเนี่ยเขาสั่งให้ซือมาเจียวเนี่ยยกทัพมาที่นี่ก่อนนะครับแล้วเขาจะตามมาทีหลัง แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นงานใหญ่งานชิ้นใหญ่งานแรกของซือมาเจียวนะครับซือมาเจียวก็เลยยังไม่มีประสบการณ์ครับแต่ว่าซือมาซูเนี่ยเขากำชับไว้ว่าก็ให้ปรึกษากาอุ่นหรือไม่ก็ให้ปรึกษาจงโหยเต็งหงายอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้3คนนี้มันมีประสบการณ์นะครับ แต่ว่าซือมาเจียวเนี่ยเขาไม่อยากจะรบกวน3คนนี้ครับก็เลยจะคิดด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ แต่พอถึงคราวที่จะรบจริงๆเนี่ย ซือมาเจียวกลับไม่รู้ครับว่าจะออกคำสั่งไปทางไหนนะครับเขาก็เลยออกคำสั่งไปแบบส่งๆครับบอกว่าให้พวกเราเนี่ยบุกขึ้นมาอย่าได้สนอะไรเลยนะ พวกเราก็บุกขึ้นมาอย่างที่เห็นนะครับก็คือ บุกขึ้นมากันหมดเลย ทั้งจงโหยทั้งเต็งหงายแล้วก็กาอุ่นเนี่ยก็มากับซือมาเจียวนะครับ แต่ว่าซือมาเจียวเนี่ยเขาลืมทหารคนหนึ่งไปนะครับ อยู่ในค่ายก็คือกุยหวยนั่นแหละเขาไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่ากุยหวยมาด้วยนะ ก็กุยหวยเขานิสัยส่วนตัวเขาเป็นคนเงียบๆอยู่แล้วนะครับ เป็นคนเก็บตัว เพราะว่าโรคประจำตัวของเขานั่นแหละครับเขาเป็นโรคโลหิตจางนะกุยหวย แต่พอรู้ตัวอีกทีเนี่ยกลับกลายเป็นว่ากลับค่ายไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าศัตรูเนี่ยล้อมรอบไปทั่วทิศทางเลย และทีนี้เนี่ยเราก็ต้องฝ่าวงล้อมไปช่วยกุยหวยให้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าในตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย ก็คือมันจะมีทหาร2คนครับอ้างว่าเป็นลูกน้องของซือมาเจียวนะครับ บอกว่าให้กุยหวยเนี่ยเปิดประตูค่ายนะครับ เพราะว่าทัพของซือมาเจียวเนี่ยเขากลับมาแล้วนะครับ แต่ว่ากุยหวยเนี่ยเขาไม่รู้นะครับว่าทหาร2คนเนี่ยไม่ใช่คนของซือมาเจียวนะครับเขาก็เลยเปิดประตูค่ายต้อนรับไปเลยนะครับ ปรากฏว่าไอ้ทหาร2คนเนี่ย มันก็ยิงเกาทันใส่กุยหวยตายตรงนั้นเลยนะครับ กุยหวยเนี่ยเขาอยากจะตายด้วยโรคโลหิตจางของเขาซะมากกว่านะครับ เป็นโรคประจำตัวที่เขาเนี่ยมีมาตั้งแต่เด็กนะครับ พูดง่ายๆก็คือเขาอยากจะตายบนเตียงนั่นแหละครับ แต่ว่า เต็งหงายเนี่ยเขาก็ตอบไปว่านักรบเนี่ยน้อยนะครับที่จะตายบนเตียง ส่วนมากก็ไม่ป่วยตายก็ไปตายในสนามรบครับอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ความฝันของกุยหวยเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นจริงนะครับเขาก็ตายในสนามรบไม่ได้ป่วยตายอย่างที่เขาหวังไว้นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็คือในเรื่องตามประวัติศาสตร์นะครับ ก็คือเราช่วยไม่ทัน แต่ในภารกิจครั้งนี้ผมจะช่วยเขานะครับ ทันไม่ทันไม่รู้แหละนะครับ ลองดูก่อน แต่ว่าเวทของจงโหยเนี่ยเขาแรงอยู่แล้วนะครับ แรงมาก เป็นตัวที่แบบว่าเล่นเล่นค่อนข้างสนุกนะครับ ท่า <laughs> ลำดาบของเขาเนี่ยโคตรชอบเลยเนี่ย โอเคเรียบร้อย ถ้าอยากรู้ว่าปลดล็อกดาวน์ยังไงก็เล่นเหมือนที่ผมเล่นเนี่ยแหละครับ อ้าวอาวุธเต็มแล้ว ถ้าเกิดว่าอาวุธเต็มแล้วมันจะขึ้นแบบนั้นนะครับ มันจะบอกว่าอาวุธเต็มคลังแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ต้องขายทิ้งบ้าง อะไรที่เราไม่ใช้นะ4 5เอ้ย มาเอามาอีกคนเอาเฮ้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้นนี่เจอท่านี้หน่อย เดี๋ยวมันจะมีทหาร2คนเนี่ย ที่จะมาบอกว่าเป็นลูกน้องของซือมาเจียวนะครับ ทหารของจกก๊กเนี่ยมันจะหลอกกุยหวยแบบนั้น แล้วกุยหวยเขาก็จะเชื่อนะครับ แล้วก็จะเปิดประตูให้พวกมัน เราก็ต้องรีบไปกำจัดไอ้ทหาร2คนเนี้ย ก่อนที่กุยหวยเขาจะเปิดประตูให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบทำเวลาหน่อย อันนี้ผมก็รีบสุดชีวิตแล้วนะครับ แต่ระหว่างทางเนี่ยเราอย่าเหลือไอ้พวกแม่ทัพพวกนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขในการปลดล็อกดาวน์ ระหว่างทางเนี่ยก็ให้ฆ่าพวกนี้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องเหลือไว้ เดี๋ยวพอช่วยกุยหวยได้สำเร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยมากำจัดมันทีหลังนะ ไอ้พวกที่ มันไม่ได้กระพริบกระพริบบอกอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมากำจัดทีหลัง กำจัดไอ้พวกนี้ก่อน มา กุยหวยต้องไม่ตายครับ มา เฮ้ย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  โหมันจะกันอะไรนักหนากันอะไรนักหนาเอ้ยนี่ไง โอ้โห กันตั้งแต่เนิ่นๆนี่เลย ลำดับโอเปร่านะครับ เรียบร้อยครับ
Sending them to fight me.
นี่ครับทหารในสองคนเนี้ยมันจะอ้างว่าเป็นพวกของซือมาเจียวนะครับ แล้วกุยหวยก็จะเปิดประตูให้ เราจะไม่ให้มันเกิดแบบนั้น1 2 3นี่ไง ด้วยตัวของจงโหยเนี่ยเขาเป็นตัวที่ปั๊มเกต berserk แล้วก็มุโซได้โคตรเร็วนะครับก็สมกับเป็นสายเวทนั่นแหละ มันจะปั๊มไอ้พวกนี้เร็วนะ ระบำดาบ เฮ้ย ไม่เป็นไรอีกเจอนี่หน่อยเป็นไงมาตัวอะไรอีก เฮ้ย โหสุดยอด ดาบแม่งอย่างแรงนะมา อันนี้เป็นมุโซขั้นแรกนะครับ ของจงโหยเป็นยังไง จงโหยนี่เขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบเต็งหงายเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วครับเพราะว่า เต็งหงายเนี่ยเขาชอบทำตามตำราเป๊ะๆเลยนะครับแต่ว่าจงโหยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่นอกตำราอะไรพวกนี้นะครับ ชอบแบบว่า มีความคิดที่ขัดแย้งกับเต็งหงายอยู่ตลอดเวลาครับอะไรพวกนี้นะครับในตอนที่ซือมาเจียวเนี่ยจะพิชิตจกก๊กเนี่ยเขาก็ให้จงโหยแล้วก็เต็งหงายเนี่ยไปด้วยกันนะครับเพื่อไปพิชิตด้วยกันประมาณนั้นแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยแน่นอนครับมันผิดใจกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับจากที่จะร่วมมือกันกลับกลายเป็นว่าแยกกันทำงานเฉยเลยนะครับแต่ดีนะครับที่เต็งหงายเนี่ยเขาพิชิตจกก๊กได้ง่ายๆเพราะว่า ไออาเต้าเนี่ยมันยอมแพ้นะครับก็เลยไม่มีการสูญเสียอะไรมากมาย เรียบร้อยครับทีนี้กุยหวยเขาก็จะรอดแล้วนะ นั่นแหละ ปั๊มหน่อยขอปั๊มเกตมูโซหน่อยเป็นไงเอาอีก ยังไม่เต็ม โอ้ยเป็นไงฮะแป๊บเดียวเต็มแล้ว มันต้องอย่างงั้น นี่ครับ เราก็จะมาบอกกุยหวยว่านี่ คือตัวจริง ไอ้พวกที่หลอกท่านมันเป็นตัวปลอม อันนี้เกียงอุยเขาก็นำทัพมาแล้วนะครับเป็นเว็บสุดท้ายแล้ว มา เรามาปิดเกมกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ท่าให้หมดเลยมีท่าอะไรมั่งเดี๋ยวใช้หมดเลยนะ เริ่มต้นด้วยมุโซขั้น2ครับเอ้ย เป็นไงแล้วก็ตามด้วยมุโซขั้นแรก นี่แล้วก็ตามด้วยมุโซลอยฟ้าใช้ให้หมดมีอะไรใช้ให้หมด แล้วก็ <laughs> ตามด้วย สุดยอดมุโซครับ จัดไป เฮ้ย เนี่ยแหละเคลียร์เร็วๆเคลียร์เร็วๆนี่เจอลำดาบโอเปร่าหน่อยเป็นไง เฮ้ยมันยังไม่ติดท่าใหญ่เหรอเฮ้ยติดแล้วเนี่ยครับติดแล้ว อืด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  โอเคครับหมดแล้ว ใช้หมดเลยนี่เรียบร้อย ไม่นะ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วที่เจตนาอันยิ่งใหญ่ถูกขัดขวางโดยพวกเจ้า ท่านอาจารย์ขอรับอภัยให้ข้าด้วย ขอบใจมากนะ พวกท่านทั้งสาม <laughs> เจ้าทำให้พวกเราวิ่งกันมั่วไปหมดเลย ข้าจะไม่เถียงท่านหรอกนะ ฟังที่ข้ากำลังจะพูดดีๆนะไอ้หนู เจ้าแบกรับความหวังของหลายๆคนไว้บนบ่าของเจ้า แต่เจ้าไม่สามารถรักษาอะไรไว้ได้เลย เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะหัดไว้ใจพวกเราบ้างสิ แต่ท่านกุยหวย ข้าต้องทำให้เขาต้องมาเจอ นายท่าน โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่ากุยหวยเขารอดเนี่ยเขาก็จะมาช่วยเราสู้ในภารกิจครั้งนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในภารกิจครั้งนั้นเนี่ยเราเล่นให้เขาตายนะครับ มันก็จะมีฉากที่กุยหวยเนี่ยเขาสั่งเสียไว้ก่อนตายนะครับว่า ความฝันเขาไม่เป็นจริงนะครับ ที่เขาอยากตายด้วยโรคประจำตัวของตัวเอง สุดท้ายก็มาตายในสนามรบซะงั้นฮะอะไรประมาณนั้น โอเค ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ตอนต่อไปก็ถึงตากุยหวยออกโรงแล้วนะครับไป
I do not fear death if it comes on the field of battle.